อ่ะก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐีของช่อง Lucky Toy เกมเศรษฐีของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เย้ อ่ะ ในวันนี้ก็ผมก็ลงคลิปไปแล้วล่ะครับหนึ่งคลิปเป็นการรีวิว จี้เครื่องรางที่ตัวเกมเขาแจกนะครับในกิจกรรมของแผนที่ใหม่เนาะใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ฝากรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ก็แบบ ช่องเราก็ยัง ยังไม่หยุดการพัฒนาครับทุกท่านเออยังไม่หยุดการพัฒนานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาต่อๆไปนะครับ เราจะผลิตคลิปที่มีประโยชน์กับคนดูให้มากที่สุดนะครับอ่าเราเน้นประโยชน์ <laughs> บางครั้งก็ไม่มีสาระบ้างนะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่มีสาระอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าใครที่ พอจะหาทางเก็บพวกกิจกรรมรายวันนะครับรายสัปดาห์เพชรที่รับชมโฆษณาอะไรเงี้ยก็เก็บไปก่อนนะครับเผื่อที่จะมีในอีเวนต์หน้าเผื่อนะเผื่อเผื่อเป็นอีเวนท์ที่มันดีมันตรงกับตัวละครที่เราต้องการอยู่พอดีสมมติอ่ะเรามีตัวละครนี้ แล้วไอ้จี้เนี่ยมันไปเสริมกับตัวละครเราพอดีเนี่ยทุกคนมันก็จำเป็นนะครับที่จะต้องแบบมีทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะพูดง่ายๆอ่ะ เอออย่าลืมแบบสะสมเพชรกันด้วยนะผมก็ปิดตัวนี้ไปก็ราวๆ หมื่นห้าร้อยนะเอ้ยไม่ใช่หมื่นห้าร้อยหรือหมื่นหกร้อย <laughs> มาเลขขี้อะไรล่ะ ราวๆหมื่นห้าเอ้ยหมื่นหกหมื่นหกร้อยประมาณนั้นแหละหมื่นหกถึงหมื่นแปด จำไม่ได้อะเออจำไม่ได้นะ ก็แบบพอได้เก็บเพชรอยู่นะครับผมก็เก็บเพชรมาบ้างบวกกับรูดมาบ้าง <laughs> อ่ะเรานอกเรื่องกันพอแล้วแหละวันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันแล้วนะครับ มันจะพลาดได้ไงล่ะกับการสุ่มอ่ะเออ ระหว่างรออีเวนต์อ่ะผมก็อยากจะมีคอนเทนต์ที่แบบเป็นประโยชน์กับคนดูเว้ยทุกคน <laughs> ดังนั้นนะครับอ่ะก่อนผมจะกดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันก่อนนะครับเออถ้าชอบก็กดแชร์ไปได้นะแชร์เพื่อนดูอะไรเงี้ย แล้วก็มีช่องทางด้วยนะครับมีหนึ่งช่องทางคือฝาก TikTok ด้วยทุกคนผมสร้างช่อง TikTok มาแล้วแหละเออฝากกันด้วยนะมาพูดคุยในช่องทาง TikTok ได้นะครับเดี๋ยวช่องทางเฟซเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เออเดี๋ยวค่อยไปสร้างนะครับค่อยไปสร้างอีกทีแบบไว้เล่นเกมไว้ stream เกมเป็นหลักอะไรเงี้ยไว้พูดคุยกับทุกคนนั่นแหละ อืม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับในอนาคตมี Facebook แน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้ขอฝาก TikTok ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแนบชื่อไว้ด้านล่างเนี่ยใต้ description นี่แหละครับ ฝากเข้าไป ติดตามกันด้วยนะเออ มา เราจะพลาดได้ไงล่ะกับสายสุ่มอ่ะเออ โทษทีน้องเพื่อน <laughs> ไอ้น้องเพื่อนอะไรล่ะ <laughs> โทษทีไอ้น้องเลือดพี่มันร้อนอะไรเงี้ยเออ หลอนละหลอนละ เออ เรามันสายเลือดนักสู้อยู่แล้วทุกคน เนี่ย รูดให้ดูนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนว่าแบบ เฮ้ย เรายังไม่รูดว่ะ เราลังเลใจอยู่อะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ หายคาใจ <laughs> หายคาใจหรือเปล่าวะ เออ หรือว่ายิ่งคาใจไปใหญ่ก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งนะ เช็คในนี้แป๊บหนึ่งนะ ว่ายังมีเหลืออยู่ไหมนะครับ คือรูดอย่างเดียวตั้งแต่วันนู้นแล้วเว้ยที่ทำคอนเทนต์อ่ะ ไม่ได้เอามาเพิ่มเลยอ่ะ จริงๆ อยากจะบอกนะครับ ไม่ได้เอามาเพิ่มเลยอ่ะ เออ มีอะไรอีกบ้าง น่าสนใจมีอีกไหม ช่างมันเถอะ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เออ แค่นี้ก็พอได้ลุ้นแล้วทุกคน อ่ะ รอรับเพชร สองร้อย เพชรนี้ก่อนนะครับ เขาการันตี สองร้อย เพชรด้วยนะ ในการทำนะครับ อ่า อันนี้ก็ไปหมุนก่อน ไปหมุนแบบ คุมเชิงก่อนนะ เออ นั่นแหละ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รับก่อน รับก่อน อันนี้ยังไม่ได้นะครับ โอเค โอเค ไม่เป็นไร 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 <laughs> มา เรามาดูความเกลือ เกลือ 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 อีกรอบ โอ้ ช่องเราเนี่ยเป็นช่องแห่งการรูดจริงๆนะครับ โทษทีน้องเลือดพี่มันร้อน ไปเลยลูก อื้อหือ นั่นไง เลือดร้อนเป็นอย่างนี้ไงทุกคน โบ๊ะเข้าไปอีกทีนึง อื้อหือ กดจนเมาส์สะเทือนเรือนล่าง โอ้โห อีกทีนี้ อืม รองเท้ากลับเมือง <laughs> รู้เรื่องไหมครับ นั่นแหละฮะ ท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นซะอย่างนี้แหละฮะ สำลักความเกลือว่ะ โอ้โห มา เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง อะไรให้มันมากมายฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการฟอกไตนะ อันนี้คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ อ่า ใครที่แบบลังเลใจอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เฮ้ย เราจะทำดีไหมอะไรเงี้ย มันมีล่อตาล่อใจซะเหลือเกินอะไรเงี้ย เลือดมันร้อนอะไรเงี้ย อย่าเลือดร้อนตามผมนะ <laughs> ไม่เอาเลยเฮ้ย วัยรุ่น นี่ไงสูตรฮิตเลยเป็นไงล่ะ สูตรฮิตนี่ก็เท่ากับ เกลือนั่นแหละ เอาจริงๆ มัน มันลุ้นยากเว้ยทุกคน เพราะมันแบบ ไม่มีตำนานแล้วอะ เออ ถ้ามันขึ้นแบบการ์ดสุ่มตำนานอะไรเงี้ย อันนั้นใช่เลย เราไม่เกลือแล้วอย่างน้อยๆคือ มีตำนานมาแล้ว <laughs> ในนี้เดี๋ยวถ้าต่ำสุดอยากได้ดาร์คเคที่แล้วกัน อ่ะ ยังไม่มีอะไรเงี้ย สูงสุดคือขอเป็นอาร์ทิมิสนะครับ ในสถานการณ์ที่โชคช่วยอะไรเงี้ย เออ ต่ำสุดคือดาร์คเคที่นะ มา เรามาลุ้นกัน โบ๊ะเข้าไป อื้อหือ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับพอแล้ว